นั่นมันขาดกันแล้วเนาะ
แม่นบ่เฒ่า
บ่ได้ให้มันดอก ถ้ามีของดีใส่เอาโลดแหละ
แม่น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 
อืมอืมอืม
เอาซองเอาสามมาซ่อนกันโลด
ถามอยู่ว่าเรื่องงานแต่งเชี่ยวนะมื้อใดนะ
บ่มีแล้วแหละ
แล้วแหละบ่เพิ่นเว้านะ
แล้วแล้วเห็ดอยู่พุ่นน่ะบ่เห็ดมันยำมันย
หายข้องใจกันได้เนาะบ่เฒ่า
เอา
ำหายของใจ
เนาะ ไปเคลียร์กันนะ
มีแต่ว่าสิผูกแขนธรรมดา
หมดแล้ว อัน ได้ยินเพิ่นว่าที่เอิ้นไปเบิดยูทูบเบอร์เคยไปถ่ายเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าตอนตอนนั้นน่ะ
สิผูกน้อยๆเพิ่นว่า หลังปีปีใหม่ต้นพุ่นแหละต้นสงกรานต์
ข้อยจนชื่อชื่อมีดเตรียมถ้าไปซอยซีนซอยเพิ่นได้
ฮะ เพิ่นว่าจะเฮ็ดน้อยๆ ได้บัตรในตอนว่า
เออ
ผูก
ขาเป็ดขาไก่นี่
เออผูกแขนเอาแม่เสี่ยวกับกูนั่นแหละเออก็แม่น ถ้ามึงฮอดกูก็ไปเฮาอ่ะ หากบ่ได้เฮ็ดใหญ่เพิ่นว่าบ้านนี่เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดน้อยๆน้อยๆเสี่ยวเฮ็ดหลายมันก็ลุบกับมือน่ะ
เป็นได้บ่
มันบ่มันลุบมาแล้วเหล้าเบียร์ผัดผู้ช่อยผัดบ่หลายเนาะ
อืม
แต่แม่นความมันเฮ็ดน้อยๆ สิ
ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ว้าย กับชีตู้มาเสพ ก็เบิดเป็นสิบชาวล้านเนาะ มันบ่ได้ ผู้ช่อยนั่น อย่างหลายนั่นบ่เกินห้าสิบแม่นบ่ ดีบ่ดีบ่ฮอดซักคนคู่มือ เจ้าพวกเห็ดดองยังมีบัตรสอกบัตรเชิญ นี่ที่บอก
บ่ฮู้
บัตรเชิญ
เฒ่าไผน่ะเฒ่า
จาก
ผู้หญิงเด้
เฮ้ยเขาเขามาหากันไม่ได้
ยิงบ่เขามันยันลูกหลานมาได้เลยไปเบิ่งนู่นนาง
เด้นะเขามาหากันนะ
เด้
เขาโทรหากันไม่ได้
เออพวกเจ้า
แม่
พวกเจ้า พวกนั้นนอกเจ้า
พวกง่อยบ่
เออพวกเห็ด
ชวนชวนบ่
นั่นแหละ อืม
ชวนเขาเจ้าบ่พ่อเฒ่านี่
โต
เพิ่ง
ลูกเคยแล้วเห็ด
สิให้ตู้แพทย์เอามองลงไปย่างเอาปลามาต้มเนาะ
อ๋อ
มองหน่อยครับ เขามีบ่คนบ่มีมอง
บ่มีมองบ่ <laughs> เอ้า
มีมองยังบ่ได้ถามตัวหดกะ เขาเจ้าเอาไปแล้วว่ะ
โอ้
ตัวเองว่าจากชื่อโอ้ ชื่อก็ได้นะหารเวียดหัวละแสนมันหัก โลกสินีแหละมันบ่ได้ชื่ออืม กระดามันแล้วก็ เพิ่นเบิ่งแล้วเนี่ยเนี่ยบอกก่อนเพิ่นเนาะ มึงหนาวบ่เชียว
เออ
ถ้าหนาวแล้วก็เข้าห้องเด้อมึงผู้มีคู่ฮะ
ก็บอกเที่ยวได้เนาะ
เออกูบ่มีคู่กูก็นั่งเหงาอยู่แนวนี้แหละอืม
เฮ้ยเนาะขอโทษ
บ่ได้ให้มันดอกของเสียวหักเสียแพงเนาะ
อืม
อืม
แพงกันเนาะเฒ่าเนาะ
หักแพงเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิมาหานี่เพิ่นสิมาอยู่บ่เนาะแต่ว่าเว้าหยอกซื่อๆไปจัก
เพิ่นสิมาเล่นน้ำบ่เพิ่นว่าน่ะ
โอ้ยมันน่ะว่าก็ไปกูก็ไปฮอดน้ำกับเมียกู
มาปีใหม่
ให้เราเอามองมานำได้คันมาน่ะ
แล้วก็
หนองปลาบ่เฒ่าบ่หลายเนาะ
แต่มันมีบ่มี อืม
หืม
หนองนี่กะอุ้ยหนองนี่กะ
โอ้ยแต่นั้นได้นะ น้องนี่มันปลาใหญ่
ปลาแห้งหลายกว่าหน้าตู้จานเฮาเบิ่ง
อืม มาว่าปลาน้องน่ะ
น้องเรามันกว้างน้องเราตู้จานน่ะเขาว่า
อืม นี่หนองนี่กว่า
คือมันบ้านบกแล้วบ่
บกได้ได้หนองบ่ได้กว้างน้ำบ่ได้เลิก
น้องน้องขอบเล็กปลามันก็บ่ใหญ่ปานใดทำไม่เชี่ยวก็ว่า
น้อง
นี่
ใหญ่อยู่ตัวใหญ่นะมันหลายปี
หนองตัวพายนี่ ปลานี่บ่ได้เว้า
น้องเฮานี่บ่เว้าปลาตัวใหญ่
น้อง
มีนั่นอยู่บ่
เออมันหักมันยังกว้างโพด
น้ำลายเนาะพ่อเฒ่า
น้ำลาย มันแน่นอนได้น้อง
ปลากันใหญ่ไว้ปลาน้ำลงมาแต่โคก
เอา น้องชะจกแน่นั่นน่ะมันบ่ใหญ่นะ
อืม
น้อยนักหลายปีจังอันนี้นี่ปีหนึ่งนี่โลปลายโลดนะกว่าอืม
แม่นพ่อเฒ่า เชื่ออยู่พ่อเฒ่า
มันหากินได้ จังว่าวิชาการเขาเจ้าในเว้า น้องน้องอันนี่เรื่องเลี้ยงปลานี่ปลาปากปลายางก็ยาเม็ดหนึ่งแห่งเขา
หึ
เลิกเม็ดหนึ่งเขาว่าน้ำเขามีน้ำข้าวน้ำมะกุ้มนะ
อืม
พอว่าน้ำตะเว้นส่องทางดินมันอุ่นปลาน่ะ
อืม
คำเลิกลีมันก็บ่มีบ่นอนมากินนั่นใหญ่ได้ปลา คือเฮานี่ปลากลางคืนมันขึ้นไปนอนอยู่เทิงพอใด
อืม แม่น
อยู่บนตื้นนะ
หิมพัง
หิมพัง จังว่าใหญ่ไว้พวกชาวประมงเขาเจ้านะ พวกวิชาเขาเจ้าเลี้ยงปลานะ
อืม
คำเลิกลีปลาบ่มีมาอยู่บ่นอนน้ำเถือกกับหัวโปก็รีบไปเนาะ อืม
แม่น
หัวเลี้ยงเรื่องเลี้ยงปลา น้องรถจกบักชีขอบนั่นใหญ่แหละบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่า
อืม
เอาไปมาหัวโปลูกปกก้นผลิบรีบแล้ว
โอ้
อืม
บ่แซ่บได้บัดนี้เนาะ
อันมันบ่สมบูรณ์บ่แซ่บแล้วฮอดขี้เดียดพุ่นแหละเนาะ
อ้าว
อืม หัวห้าวไปสั่งนี่ก็โตพัดเทียด
โอ้
ว่าเราขี้เดียดฮอดป่า
อันนี้บ่ว่าปลานองอันนี้ มันมันมันขึ้นไปนอนอยู่หลุมพออยู่เทิงพอ
อืม
มันเลิกมันมานอนในป่ากลางคืน
อืมๆๆ
อืม หากินก็บ่ได้
น้ำอันนั้นเนาะพ่อเนาะ
เอออันนี้มันหากินน้ำพังเด้ป่าเนาะเห็นบ่
อืมโต
เฮาสิเบ็ดจะกลางปลามันถึกแต่น้ำพังแล้วแม่นบ่
แม่นพ่อเฒ่า
อืม จังว่า เลี้ยงหยังมือนี่เห็นบ่กระเจ้ามันมีพิมพ์มันเนาะมีหัวข้อมัน เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็ มันจังได้กูมือ
อืม
เลี้ยงไก่ก็มีตำราเลี้ยงหมูก็มีตำรา
อืม
เลี้ยงธรรมชาตินั้นมันบ่ได้นะ
เลี้ยงเมียเลี้ยงเมียเด้ตำราไปแล้ว
<laughs> มาเลี้ยงเมียคือกันแหล้วเนาะ
เข้าตำราบ่
เขาตำราคือกันนะ
ตำราไปได้พ่อเฒ่า
อ้าวตำราก็คือเพิ่นเว้าแล้วเนาะ ไก่มันยามงามย้อนยังยามนั่นคนแม่นบ่
อืม
คนก็ยามย้อนแต่งคำบ่แต่งก็เลี้ยงบังเมียมายู่มัดญาติ ผัวก็บ่อยากอยู่อยากนอนนำอะไรแม่นบ่
ตำราบ่น่ะ
ตำราคือกันนะ
แม่น
ตำย่องเมียก็ให้ย่องเมียตัวเองบ่ให้ย่องเมียหมู่
เออย่องผู้สาวได้อยู่
อืม
ย่องผู้สาวเจ้าก็บ่ได้นอนนำเขาว่ะ
เออ
ย่องเมียบ่ได้นอนนำยามแมลงเนาะ บางคนเอ้ยเมียแต่งเพศเมียมีผู้เบาแหละบางคนหั่นนะ บ่คิดไว้ชีวิตเขาชดช่วยผัวก็อยากอยู่อยากนอนนำเนาะ
แม่นแล้ว
อืมฮัด
มาลองจงจอยมาอยู่มาย่านหอยบ่จะใกล้กันเลยแม่นแต่ตู้พายก็ยังบ่จะ
มีบ่พ่อเฒ่าคนคิดแบบนั้นกะ
เนาะ
มีบ่คนคิด
มี
เออเห็นเมียแต่งเพศนี่บ่
ผู้ผู้ผู้คิดบ้าๆแม่นบ่
อะ
คิดบ้าๆอือเห็นเมียแต่งเอ้ยมันมีผู้เบาแหละแท้กับมันก็แต่งในชี
ผู้ ผู้สูบยามาเก่งนะมักขึ้นไปนะ
<laughs>
วิตใส่ลูกผัวหอมแล้วเนาะ บ่ยุ่งบ่ยากเฮาก็บ่จากนอนนำเลยเมียก็ได้ฮะ
มัน มันบ่ว่าแต่เมียแต่ผัวเด้อพ่อเฒ่าเอ้ยไผก็แต่งอะมันก็อันนั้นได้ชีวิตนะ
เออ เอา เอามันก็สุด
บ่แม่นสิเฮ็ดเศร้าหมองไปอยู่หั้นบ่ได้เดะ
เท่ากับยานี่คือคือตู้นี่คำแต่งมันก็ก็ไปกว่านี้อีกเนาะ
แม่นแฮ่งสิหล่อกว่านี้
เออหั่นเด้ รอกว่านี้ กำเห็ดมันยุดมันยากผมก็มันยุ่งมันยางโอ้ยคือคนร้อยปีพันปีหั่นน่ะ
อืม
จังว่าพวกเขาเห็นตัวจริงอ่ะ ทางใต้ทางเหนือก็ เออเขาว่าตู้พายนี่เราบ่ได้เท่าปานใด
อืม
คำเบิ่งในหุ้มเงาแล้วคือเท่ามันไม่เห็นสดสวยอยู่
อืมเจ้าหันมาแฮงหันแฮงเนาะ
อืม ขนาดว่าไม่ได้แต่งเลยนี่
อืม
ขนาดตำรวจยังเป็น เอฟ ซี เจ้า
วาย
ฮันเด
อืม ใครเห็นก็โอ้ หากอยากว่าตัวเองว่าว่านนี่กับตู้พายจะว่าดังนิดหนึ่งนะหากไม่ได้ให้ตัวเองว่ะ
อืม
เออเออบ่เป็นยังบ่เป็นยังลงไปจับมือเพิ่นมอตำรวจวานนี่เนาะ
อาโต
มาหาอาจารย์ก้อนนี่มาหลายเทื่ออะไรก็บ่ได้กินปีชังเพิ่นว่า
จับมือกับตำรวจ โอ้
แล้วก็ขออัน นำตัวเองห้วย ตู้พายนี่บ่มีหยังมีแต่เหือแห้ง ก็เป็นได้อาจารย์มาเจ้า มาตัวใดเทื่อแล้วบ่ได้ได้ปีชังเพราะว่าอ้าว บ่ได้ก็บ่ได้แล้วเนาะ ตู้นี่บ่มีหยังเลยว่ะ
มันลงชะนี่จานก้อนชุบจ้าแต่ละคน
ย่านอยู่นะเพราะบ่ได้ใกล้ได้ผู้ช่องห้องผู้
อืม
สองห้องก็เบิ่งเห็นบุญหมดแล้ว
เมืองหินบูนนั่นแหละ
ไกล
ไกลเติบนั่นแหละ
เพิ่นก็ม่วนเนาะ
แต่ตะแคกไปมันก็ห้าหกสิบลักผู้จะฮอดหินบูน
พูดแล้ว อืม
เมืองหินบูนนั่นแต่กี้นั่น เนี่ยนี่นะเขามาตั้งโครงการเมืองอยู่สองห้อง เมืองหินบูนมันภาคพังนั่นอยู่ในน่ะไผก็บ่อยากเที่ยวบ่อยากหามันยาก
อืม
นี่คือกันกับอันแขงสารวันนี่เขาก็มาตั้งโครงการแขงอยู่เมืองเพ็งไปได้
โอ้
เอ้า ทั้งท่าขึ้นไปนี้ครับเป็นเวียกเป็นงานไปโครงการแขงเนาะอันนี้ไปจะขึ้นสารวันผู้ แต่เพิ่นเจ้าเขาตั้งผักขลัดเพิ่นเฮ็ดถึกแล้วก็มือนี่
โดย
ทางสารวันก็ลงมานี้นี่มามันจุดกลางเด้เมืองเพ็งนี่
อืม
อันนี้ก็แล้วคือเมืองหินบูนเฮานี่มันอยู่ในไผก็บ่อยากไปเนาะ ใครแต่ว่าน้ำนะมันมันจะขาดแล้วเพิ่นป้านเขื่อนแหละ
อืม อืม
เคลื่อนที่บุญเนาะ
เออตะกี้นะเขื่อนหินบูนสิไปว้าวน้ำก็ได้ขาด แต่เพิ่นมาตั้งอยู่เมืองสองหองย้ายโครงการเมืองมาตั้งอยู่สองหอง ใครแน่ มันครึ่งนะแน่นั่นดอกเพิ่น ใส่ถึกแล้วกูมือนี่ ครับธรรมดามันโครงการแข่งก็อยู่แข่งอันนี้บ่เพิ่นมาตั้งอยู่เมืองเพ็งพี่ อยู่อันเมือง
มันไก่
มันไกลแล้วเพื่อนเฮาเป็นเวียกพอจะขึ้นไปแข่งพุ่นเนาะ
ฮะ เจ้าสิเลี้ยวเข้าไป
อันนี้เขาได้ไปเมืองเพ็งนี่เพราะเพิ่นเอามาตั้งอยู่นี่ ในนั่นดอกอืม
ไกลเนาะพ่อ
ไก่ พ่อน้องแพทย์บ่เคยไปเทื่อบ่พ่อน้องแพทย์
ไกลแล้วมัน เพิ่นอยู่
บ่เคยไป
ผู้นี้นี่
พ่อน้องแพทย์ยังบ่เคยไป
บ่เคยไปพ่อเฒ่าเอ้ย
มันจะว่าสิต่อกันกับอันเมืองพีนไปไดอันเมืองแข่งสารวันน่ะมันย้อนมาพี่ได
อื มโต
อืม
ไกลขนาดเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาบ่เคยไปเด้
แข่งสารวันน่ะ
หลังจากทางทางริบชามก็ไปไกลๆเติมเนาะ
ไกลเห็นแล้ว จังว่าคู่มือเนี่ย คือเขาเจ้าไปอัตตปือนี่มันโง่เห็นนะเพิ่นจะว่าสร้างทางใหม่ลัดพี่โลก ลัด ที่แปดพี่โลก
อืม
ทางเลขที่เจ็ดทามมานี่ลงไปเป็นแหวกตะกี้นี่คำไปอัตตปือนี่มันได้เข่า
ขึ้นทางปากช่อง
ปักช่องสิขึ้นถ้าปักช่องมันโง่ขึ้นชาวเทกองพี่ มันโง่มันโง่
เคยเห็นอยู่ทางเขาเคยไปปากช่อง
เออไปอ่ะไปแหวนนี่นะในบ้านป่งเนี่ย ไปแหวนบ้านป่งก็สัดสัดสัด ขึ้นพุ่นแล้ว ลงไปใส่เชกองใส่อัน ปักช่องไปแล้วมันจะหอดตะปือเนาะเนี่ยนี่เพิ่นสร้างทางใหม่ลัดพี่โลดนี่
อืม
กำลังเนี่ยนี่กำลังสร้างหนักๆมัน
มื้อนี้ลมเนาะเฒ่าเนาะ ลมกว่าแตะเก่าเด้อ
จังหวะว่าทืนนี่คือว่าโยโยกบ่ไปไปแห้งลมจังว่า
กว่าแตะเก่าบ่เฒ่าไอ้มื้อนี้
ว่าเลยมันมันมันสิซ้ำตาเดือนเนาะ
อืม
ไม่ได้ช้ำตาเดือนช้ำปีนี่บ่
มันสิหมดแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ซ้ำเดือนมันมันซ้ำปี
หมดหมดเดือนเด้
บ่ปีผมแล้วพอแพ้
มื้ออื่นนี่มื้ออื่นนี่เดือนดับมื้ออื่นนี่เดือนดับดับมื้อสิบสี่เดือนหนึ่งนี่เดือนขี้
<laughs> อืม
มันนี่สิบสามตั้งกองได้ทุยทุยคืนนี่
แม่น
มื้ออื่นนี่แม่นตักบาตรในวันชินดับก่อนว่ามันเบิดมื้อสิบสี่
อาโต
เดือนสิมาเนี่ยเบิดมื้อสิบห้า
เดือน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 คีกครับ เป็นคู่มัดคีกเดือนคีกมันคู่บ่
อ่าเออ มาบ้านนี้เนี่ยก็เดือนสามเนี่ยก็เบิดมื้อสิบสี่
ก็สิชวนท่านหมอมาหาเจ้าลองเบิ่งเนาะเราสิกล้ามาบ่
โอ้ บ่กล้าดอกมีแต่เอาตู้พายเนี่ยไปหาโลกครับมีเวลาครับ
ย่านอายคน ข้อยว่าย่านเราอายคนเนาะ
อายบ่บ่บ่มาบ่มา
บ่มาบ่
คำว่าตู้พายไปเนี่ยเจ้าแหละจะไปขอบใจเบิ่งเนาะน้ำบ่มาดอกเท่านี้
อ๋อ
อืม คือเฮานี่บ่อายแล้วมันเป็นบ่บ่
ออกไปแต่เช้าพังเบิ่งมื้อใดมันบ่ลมบ่นั่นเนาะพ่อเนาะ
จ้าจ้า
ออกมาแต่เช้า
พุ่นแหละ
หาสู่พ่อเฒ่าไป
ไปแล้วก็โทรตู้โอหลับอยู่พอ
แม่นโตโตไปลัดอยู่บ้านเดือ
อืม
อืมในบ้านเดือพุ่น
คันเราให้แท้เจ้าได้เจ้าเฮ็ดอะไร
<laughs> ให้กันที่ว่าหยังก็สิขอบใจเราอยู่เนาะ ลูกผู้ชาย
<laughs>
ทำแขนก้นบ่ต้องง้อมันไม่ยิงนี่เนาะ
อ๋อจ้ะ
เพิ่น
อายุนั่งหนุ่มน้อยแม่นบ่
ขนาดแตงอ่อนยังบ่เอานะหาเอาเพิ่นน่ะ
น่ะ แต่เราสิคิดในใดเราขึ้นฮอดเมียแห้งบ่จะว่าอยากไปซ่อมเบิ่งเนาะ
ตีว่าหมู่ทิ่มแล้วเรานะแล้วเว้าว่าเราน่ะไปเลี้ยงงัวไปเลี้ยงงัวให้เขาซื่อๆบัดผู้เมียบัดเว้าว่า พอท่านหมอน่ะบ่เฮ็ดหยังว่าเอาไปแล้ว เขาละหนีป้าเขาไล่หนีคนบ่เฮ็ดหยัง
อืม
พอบ้านชานเจ้าแล้วเลยบ่เว้าความให้คนขี้คร้าน
ป้า
ย้อนความขี้คร้านของท่านหมอเขาละไล่หนี
เนาะ
อาโต
ข้านก็เว้าปลุกลูกเราเสียก่อนและนายบ้านก็บ่ถือแล้วเว้านั่นน่ะเนาะ
มันอิ่มแล้วมันหลายเทื่อ
โอ้มันเอาเขาเซ็นไว้แล้ว นั่นความเขา
<laughs> ได้ยินเขาว่าว่า
สิแม่นนั่นนั่น
บอกสอนสองเทื่อแล้วจักเซ็นบ่เซ็นได้ยินแต่ว่าเราบ่ยอมรับดอก
โอ้ เช่นบ่เช่นก็อันนาก็บ่คล้องได้สั่งสอนแหละเนาะ
คำฮู้เนาะ
เจ้ายังบ่เปลี่ยนแม่นบ่ เจ้าจะได้เงินคืนน่ะหัวแตก เจ้าว่าคนคู่มือมันแม่นแล้วจะว่าบ่มีดอกอันผู้ชายจะป้าเมียมีแต่แม่หญิงเนี่ยป้าผัว
เป็นไดพ่อเฒ่า
เป็นอะไร
เป็นกันแนวนี้แล้วนี่เจ้าบ่เฮ็ดบ่ทำหรือว่าพวกที่อันเสพตัวนั้นเนาะ
อืม
เอามาเลยเอาเมียมาเฮือนมามาแล้วก็มาติดตัวนี้แหล้วไปหาเงินแล้วมานี่ได้มาแสนหนึ่ง
อืม
พอได้เมียห้าสิบตื่นมาเช้าถามมาแล้วอ้าวคำบ่มีเงินได้จะไปได้
อืม
ป้อนให้แมลงมาเช้าถามเอา
ถามมื้อเช้าแสนหนึ่ง
อืมคำบ่ได้เฮ็ด
เอาให้ห้าสิบไปถามแสน
อืมถามแสน
บาทโต
คำบ่นั่นมาในเมียเด้ลูกก็อยู่น้ำเมียอันใดมักพริกปลาแดกก็อยู่น้ำเขาเนาะเจ็บไข้ก็อยู่น้ำเขามันเมื่อได้บาทนี่มันอดบ่ได้เลยมันมือเฮือนหลังมาแล้วเนาะบ่าวผู้ชายก็ขึ้นห้อแล้วไปเช็นแล้วบาทไปแล้ว
ผ่าน เช่นว่าจะให้เบิดมันหยังกันเนาะ
บ่แม่นเท่าก่อนเช็นมาแหละเจ้าสิลาบบ่ลาบแล้วเขาบ่เฮ็ดดอกนะ
นบมือปะก็ปะก็
เออนายมักนายมักเข่งน่ะเขาบ่เฮ็ดดอก
อืม
เขาลาบแล้วเขาเจ้ามือเช็นแล้วบาทนี่คำมาเจ้าเนี่ยเฮ็ดได้คนเมื่อใดเจ้าบ่ได้เงินค่าดองน้ำข่อยนะแต่ไผสิเว้าให้บาทมาเพิ่นแห้งเชฟอยู่แล้วเนาะ
คือเก่าบ่
ให้ม่วนแล้วบาดนี้
คือกว่าเก่าอีก
อ่า
ก็เมื่อบาทนี่สิไปเว้าใส่นี่ลายเซ็นเจ้าน่ะเจ้าว่าสิยาคำเจ้ายาเนี่ยคอยสิเอาเจ้าคือเก่า
พอบ้านจำกาแล้วเนาะ
พอบ้านจำกาเนี่ยสิไปชุสิไปว่าก็เขาบอกว่า
คนเจ็บยานี่ค่อยสิเล่าสู่จะฟังคนบ้านค่อยนะ
น่า
ประตู
อืม
เว้าว่าเมียน่ะลิ้นผู้บ่าว
ซัมปี
ว่าว่า บ่มีไผเห็นนะบ่มีไผเห็นแล้วบัดเว้าไปว่าเขาเว้าว่าบ่มีอันไผลิ้นโดนแล้วเพิ่นว่าวิญญาณคุยผู้บ่าวน่ะมาฉี่เมีย
อันนี้คือกันนี่ลูกหลานผู้ขาในบ้านเฮานี่
เป็นแนวนั้นแหล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
ภาคเฮือนใกล้ๆเฮาสิไปนี่หลังบดคืนบดมือบ่ได้นอนเนาะไปเว้นแจ้งน่ะก็ยังบ่ได้มอดหมอไผนี่
เฮ็ดหยัง
เออ
ปะ
อะน่ะ
ไป
ไปหาเยืองน่ะ
มาเนี่ย
แต่เว้นออกน่ะยังว่ายังบ่ได้แจ้งอยู่
ขนาดพ่อเฒ่า
เจ้าน้อยไปเห็นแสงเห็นแสงมีห้อยก็ว่าแสงผีปอบ
อืมปบบ่
ทั้งปบทั้งแลนบานนี่เขาเจ้าว่าบานแต่พวกเขาทำหนึ่งได้มันบ่แม่นภาพดวงตาเจ้านี่บ่ได้อยู่ได้นอนเนาะ
อืมอืม
เห็นแสงไพ่ก็ว่าแสงผีปอบผีปอบมาจะใช้มันเสียหลายแต่เขาว่า
ผีดึกแท้เนาะพ่อเฒ่า
อืม
แค่เพิ่นบ่ได้อยู่ในนอนมันเลอแล้วอืม
อืม
จังว่าตัวนี้นี่ก็ลูกหลานผู้เหตุผู้ทำนี่ก็จะขยาได้เรื่องนี่เนาะ
บอกว่า
อยากให้เลิกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
มันบอกบ่ได้นะ
ร้านผู้ค้าคือกันมาเช่านี่ มาขอข้าวนั่นนั่งปี ลูกยางมาใช้ลูกให้ได้เงินหาพันบ่มียาสูบก็จกให้ มีเงินสามพันอ่ะพอบ่พอก็บ่จัก ตัวนี้นี่ก็อุกอ่างนำลูกนำหลานร้อนประคานี่คือกันนั่นน่ะ
อุกอ่างมโนใน
มันเว้าบ่ได้เนาะ
บ่ได้
ว่ามันสิตีหัวตัวเองใช่ไหม
บ่เว้าได้เว้ามันจะขาได้เลยบ่เว้า เขาเฮ็ดได้ก็
ติดเหล้านี่ยังพอไข้กว่าเนาะ
ยังเว้ารู้เรื่องเด้ติดเรา
คือพ่อค้านี่ติดบ่ก็แม่นอยู่เนาะก็คำมีก็กินบ่มีก็ คำว่ามันเมื่อยแฮงก็ชื่ออยู่ บ่เคยว่าสิไปป้อยไปด่าไผเนาะ
อืม
กินก็เฮ็ดเวียกทำงานได้ เรื่องเรานี่
แม่น ในบ้านก็คือกันพ่อเฒ่าเอ้ย
ลางเทื่อเฮา คนละคน
ลงไปเกี่ยวหญ้าชุกชะล้อมาเป่าหญ้าก็
ฮะ
เดียวไปเห็นว่าเมียสุกผู้วาว
ฮะ
จับผ้าไล่
ตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ล่ะ
เจ้าสุกผู้วาวผู้วาวขี่ล้อวะ
ทั้งผักทั้งหลัดเพื่อนก็ห้ามอยู่
ก็แท้ไม่ก็ชอบหญ้า
คนละคนเอ้ย
แล่นไปฮอดมันป๊บเลยกินี่วะ
กลับมาหน้ากับปกครองบอกยานะเฮ้ย กูบ่ได้เอาเงินพ่อกูซื้อได้
อ่า
เงินกูซื้อกินเองได้ แท้เพิ่นน่ะอยากให้ยามันบ่ดีเนาะเพิ่นก็ค้าคือกันทางอำนาจปกครองพอดีบ่แฮงลูกบ้าน
บอกบ่พังเนาะ
เฮ้ย เฮาบ่ได้เอาเงินพ่อมันซื้อได้ อ่า
อืม
บัดเพื่อนนั่นคำบ่มีเนี่ยก็ไปลักไปเล็มแหละเนาะ ฆ่าลูกตีเมียแหละ ว่าเพิ่นบ่ดี เขาเอาไปผาก
มันอันนั้นพ่อเฒ่า คนที่เสพยานี่บ่มีว่าคำว่าตัวเองนี่ผิด
มีแหละ
ตัวเองนี่ถูกตลอด
มันม่วนมีแต่ว่าถึกเนาะ
บ่ ยอมรับ
อืม
ผิดบ่ยอมรับอีหยัง
บ่บ่ยอมหับพวกนี้จะว่าอุกอ่างนำอยู่คำเว้า
พวกนี้ ก็อย่าเขาพ่อเฒ่าเอ้ย มันอันนั้นอันนั้น
ก็ยาอยู่ดอกเนาะ คำทางเจ้านายเว้าเออกูบ่ได้เอาเงินพ่อเขาซื้อได้ กูเงินกูเองว่าบ่มีก็ไปหาหลักแบบนี้ ฮะ ก็ลูกหลานเองนั่นแหละไปหาขอข้าวกิน เขาเอาข้าวให้ขนาดแต่เบิดเถิงบ่ได้
ไผพ่อเฒ่า โอ
ลูกหลานลูกน้อง้ชาวหล่านี่
ขอเข้าเอาเอาเข้าให้ข้าหน้าเดี๋ยวนี้ขอกิน
อ่ะมันบ่มีขอกินแล้ว
ขาย ขายไปแล้วเนาะ
หลานมาแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
ขายบ่แล้ววู้ก็จะว่าอุกอ่างจะว่า
หลานพ่อเฒ่ามาแล้ว
หลานบ่น่ะ
หลาน
มีผัวบ่น่ะ
ยังเลวผู้นี้นะผู้นี้แหละ
มาแต่ไทยบ่
บ่ได้มาแต่ไสบ่ได้ไปไส
ใช้ผู้ใดมาแต่ไทยจ้ะ
ผู้สิงหั่นเด้
อยู่เพื่อนบ่
อยู่กะอันนี้คือกันแหละจังว่ามันจะเว้าหัวเขา
แล้ว แล้วก็พ้นเฮือนแล้วเนาะ
มันเสพตัวนั้นหลายแหละ
อืม
จนว่าบ่บ่ฮู้ฮู้ทีบนะอันนั้นแหละจะปบมานอนน่ะ
เสพกระท่อมบ่
มากระท่อมมันนะ
นิดหน่อยเขามักเปิดเพลงแด่นละพรนะ
โอ้ยแต่ว่าไอ้นี่นี่บ่จักโอ้ยไอ้ตนแต่พวกนี้แหละจะว่าไปบ่ได้นะ
อืม
คำลูกลูกหลานเข้าน้ำก็มันกำลังใหญ่
กำลังใหญ่บ่นี่
บ่ได้จังบ่ได้ไปไสบ่ได้ผิดบ่าวบ่ได้ลิ้นนี่มันนั่นนั่นมีแต่มันได้หดเข่าเป่าเผาเป่าพื้นเนาะ
ผู้นี้บ่
ผู้นี้และหลานผู้นี้
อืมเดี๋ยวแปลความกูหมู่แน่ บ่ นึ่งข้าวเป่าไผ
ครับ มีแต่มันเฮ็ดอยู่เฮ็ดครัวกินนั่น
ฮะ
ครับชำนึงนี่เอ้ยให้แต่ว่าผู้ค้าให้น่ะยาได้หาว่า
ฮะ ไปหายน้องเลยเนาะ
มันมีแต่มันแล้วเสื้อกับลูกกับเพื่อนมันนั่นแหละเอา
ฮะ
ลูกก็จริงจริงนะบ่
บ่ลูกอีติ่งนั่นเด้ ผัวใหญ่ฮะ
อืม
แสดงว่าเราก็บ่ได้มีผัวบ่หรือมี
มีคือบ่มีนั่นแหละ
มีผู้เอา
อยากเขาอยากเขา
เออ <chuckles>
ตะกี้นั่นผัวมึงใช้ปะท้องคือเราที่ตู้แผดพัง
เลย
เอาก็มาได้สองลูก แล้วก็พิษหมอนั่นก็เสพแน่เนาะ อักเสบก็เฮาเว้าบ่เถียงแน่หมอน่ะ
อืม
มาแล้วเลยมาปัวอยู่บ้านพ่อน่ะตายไปก็เลยบ่ได้เงินค่าหัว คือเฮานี่ก็ลืมลืมข้าวไป คำป้าห้างข้างนี้ก็มีแล้ว ไล่สักเอาเช่นใครนะ นี่มาปัวที่สื่อบัตรละสองปีปีหนึ่งปีปลายมาขิดโอ้ยกูนี่ลุบแล้ว เขาลงบ่ได้เสียเงินประกันภัยให้
อืม
แต่จะ
คิดได้ก็สายแล้วปีสองปีแล้วเนาะพ่อ
จะเลยเขาก็ลืบร่างเลยเนาะ
อ๋อ
คำป้ากันก็มีน้ำตาลท่านคม เพราะว่าคำเขามาเว้านั่นจะแม่นป้านี่มัวมัวปัวสื่อเลยบ่ได้เงินประกันภัย
อืม
แต่ว่าเขาก็คิดซ้อดู แล้วจะมือตายนั่น
พ่อเฒ่าอุกใจบ่อยู่ซุมื้อ
อุกในชีวิต
อุกแบบใดเอ้าลองเว้าลองอธิบายเบิ่ง
อุกโตแห้งโตบ่มีหยังนี่แหละกูมือนี่เนาะ
บ่มีหลักปักฐานเนาะ
บ่มี บ่มีหลักฐานว่าคิดใส่ลูกหลานก็บ่มีผู้ว่าที่ พอจะเป็น พึ่งพาใช้ได้เนาะ
บ่ได้เฮาถามนะนี่แบบว่าเฮาเห็นพ่อเฒ่ามานอนอยู่จั่งซี้หั้นนะ คือสิอุกใจอุกหยังแบบโอ
ตัวนี้นี่ก็ ตัว้นี้ก็อุกคือกัน
แบบนั้น
อุก ความทุกข์ความยากก็แม่น อืม มันยังมันก็เบิดไปแล้วเนาะอืม
อยู่เพื่อนลูกก็คืออยู่บ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ก็ได้ก็อยู่ได้
ผิดผิดกันกันอยู่ครับ
ก็ลูกหลานก็พอปานนั้นแหละ เขาจักความหรือบ่จักความหั่นนะอืม แต่จังว่าตู้นี่ก็จักสิอยู่ไปซำใดเจ้าพังก็คิดไปอยู่ได้อืม
สิไปทางใดเป็นห่วงหลานเป็นห่วงลูกห่วงหลาน
เนี่ยเป็นห่วงหลานพวกผู้นี้แหละ
อื
อืม
ม
ครับได้น้อยนะ แต่จังว่าบ่จักความสิคิดสิอ่านอยู่ไป คำนอนรับไปแล้วคือมีแห้งนะตื่นนอนมาเลยก็อุ๊บ
ใครกว่าท่านหมออยู่
ก็บ่ว่าดอกตัวนั่นน่ะตัวมันแล้วก็แล้วไปเนาะ
ที่เราไข้นี่เราเป็นคนสู้เด้คิดหาทางออกแก้ปัญหาได้พ่อเฒ่าไฟ
เออ คิดหาทางออกอยู่เห็นนะจังว่า
อืม